อัปเกรดศูนย์วิอ่า ระหว่างที่วิลล่ากำลังอัปเกรดนะ เราก็มารีสาวเหมือนเดิมเซรีน่า โอ้โหมีซีนแบบนี้ด้วย
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me.
สวัสดี ครับยินดีต้อนรับ เข้าสู่ Channel Xzilla Gamer ที
Had to rise up just so they could see me.
วี นะครับ วันนี้ เราพามาลองเล่น เกมมือถือเปิดใหม่นะกับ เกม
Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming.
Mafia King นะครับ ก็สำหรับ เกมนี้นะครับ
But the only thing in life that has meaning
เออเป็นเกมที่เพิ่งเปิดใหม่ในสโตร์ไทย นะครับ มีภาษาไทยเรียบร้อยเลยนะครับ
are the things you gotta work for, believe me.
แน่นอนมันก็คือการจัดทีมนะสร้างกลุ่มกองกำลังของเรานะครับ หรือว่าเรียกว่าแก๊งก็ได้ มาแล้ว อ่ะตัวเกมก็จะเป็นลักษณะการบริหารจัดการนะครับ นี่ส่งลูกน้องไปจัดการ อ่ามีเนื้อเรื่องแล้วก็เสียงเพลงนะครับตัวละคร ภาพสวยดี อือนี่เราต้องมาช่วยน้องคนนี้เซรีน่านะโอเค <laughs> น้องแว่นสุดเซ็กซี่ เอ้ยทีมเรามีเสือด้วยเหรอ จัดการไปหนึ่งกลุ่มเจออีกกลุ่มหนึ่ง ลักษณะการต่อสู้จะเป็นคล้ายๆ Idle นะครับเนี่ยแต่เราสามารถกดใช้ skill ได้นะครับ นี่ Military Support โหเรียกคอปเตอร์มายิง เจอกลุ่มที่สามเอ้ยบอสแล้วนี่หว่าอุเคน เตรียม ulti ไว้ เฮ้ยอุเคนมันใช้ไอ้นี่อะไรนะ shotgun shotgun Angel with มิสเตอร์ shotgun <laughs> อ่ะชนะเรียบร้อยนะครับ โอ้ยก่อนจะตาย ยังจะไปจับตัวไม่อีกเหรอ อ๋อมันคือลูกน้องของแก๊งแมงป่อง อ่าและนี่ก็คือตัวหลักเรานะครับ ผมทองมาเลยไม่ลงมือเองด้วยสั่งลูกน้องอย่างเดียว เอาละ กลับมาที่บ้านของเราหรือว่าฐานของเรานะครับเป็นเบสเรานะ อ่าตรงนี้ก็คือ มีเหมือนพวกจิกโกโลมากวน <laughs> ต้องจัดการมันโอ้ยรอบยิงอย่างนี้เลยเหรอ โอ้เก็บของได้ด้วย อ๋อนี่ไงเซเลน่าก็คือเป็นผู้แนะนำของเรานะ แต่งตัวซะ โอเค กดไปที่เขตของเรา กดไม่ติดอ่ะอ่าได้แล้ว โอเคมาเอารถนะ อ่าได้รถไปแล้วพร้อมกับของด้วยปลดล็อกภารกิจนะครับ นี่ไปที่บทที่หนึ่งผู้มาใหม่ เราจะต้องทำการอะไรบ้าง เอาของสองครั้งฟื้นฟูแล้วก็กำจัดศัตรูนะครับ เดี๋ยวฟื้นฟูก่อนฟื้นฟูวิลล่าของเราก่อน นี่ต้องใช้เวลาในการสร้างด้วยฟื้นฟูขึ้นมา แคนเริ่มต้นแล้ว เอา มีตำรวจมาที่นี่กันเหรอ โอเคไปจัดการก่อน <laughs> เฮ้ยระเบิด เดี๋ยว เอางั้นเลยเหรอ อ๋อไปคุยไปคุย <laughs> อ๋อมีตอบคำถามด้วยนะตำรวจที่ทุจริตเมืองเซลอสทำมากเกินไป เยาะเย้ยหรือปฏิเสธนะเลือกได้นะครับเยาะเย้ยแล้วกัน <laughs> โอ้มันจะมีเพิ่มค่าพลังด้วยนะ อ่ะกด skip ได้หรือใครจะอยากดูเซเลน่านานๆก็กดอ่านเนื้อเรื่องได้นะ <laughs> โอเค โอ้มีคนแปลกหน้าเข้ามาแนะนำเรื่องการตั้งถิ่นฐานนะครับเขาคือจีนั่นเอง ไป ภารกิจต่อไปกำจัดศัตรู โอ้มีแก๊งอีกแล้ว จัดการดิ โอ้ยจะเก็บไว้ทำไม เดี๋ยวก่อนเราต้องเคลียร์ quest ให้จบก่อนสินะ อีกอันนึงคือไปเอาของนะครับอ๋อนี่ไง รถคันนี้สีเหลืองๆเอาของมา ปริ้งเรียบร้อย อ่าได้แล้วนะครับ ปลดครบ เอายังไม่ครบอีกเหรอ อ๋อนี่ไงเก็บมาเลย นี่ต่อไปก็คือไปตีคลังสินค้านะครับ นี่ตีคลังสินค้า แล้วก็ไป ยึดมาให้ได้ อ่าตอนนี้ก็ต้องมาจัดทีมสู้แล้วแต่ตัวละครเรามีอยู่แค่นี้นะตอนนี้ ไม่มีปัญหาค่าพลังของเรา หมื่นหกพัน เหรอ สบายเลยดิเขาแนะนำแค่ ห้าพัน เอง ไปเริ่มการต่อสู้มีพี่เสือมาด้วย อ๋อเสือเป็นสัตว์เลี้ยงของตัวนี้ตัวผู้หญิงนี่ โอ้มีระบบ auto นี่มา แต่ต้องอัปเกรดวิลล่าเลเวลเจ็ดนะแล้วก็เร่ง speed ได้นะครับต้องเคลียร์ศูนย์วิจัยก่อน โอเค ulti เราเก็บไว้เฮ้ยโหไม่ได้เสือจะตายแล้ว <laughs> กราดยิงมันเอาคอปเตอร์ยิงเออ หมดไหมล่ะ อ๋อนี่บอสแล้วเหรอเนี่ย ถึงว่ามันเก่ง โอเค เฮ้ยที่บาร์นี่มีอะไรเกิดขึ้นเหรอ มันแบกอะไรมาด้วยวะอ๋อโล่ <laughs> นึกว่ามันแบกตู้เย็นมา โอเค เก็บมาก่อนผ่าน quest แล้วรับทั้งหมด อ่าเคลียร์ mission แรกได้ชิ้นส่วนของคาโปเพิ่มด้วย โอเค ต้องหาสถานที่ที่เฉลิมฉลองเหรอ ตกลง โอ้มีการแบบเหมือนจีบลูกน้องเลยนะเซฟิล่า ป่าบทที่สองนะครับ ยึดด้วยกำลังปล้นพวกแคตตาเพื่อเป็นทุนในการฟื้นตัวกลับมา โอเค ต้องอัพวิลล่าให้เป็นเลเวลสองนี่มันจะสามารถ พัฒนา base ของเราได้นะครับนี่พัฒนาวิลล่าแล้วก็ มีเปลี่ยนได้ด้วยนะเนี่ย มีรายงานการใช้งานด้วย โอเค ทำ quest ไปเรื่อยๆ อัปเกรดวิลล่าอ๋อต้องไปจัดการคลังสินค้าก่อน ได้ ยึด ยึดครอง โอเคโอ้อันนี้คือพวกแก๊งแมงป่องแมงป่องแดงไซตามะเปล่า ไปทีนี้น่าจะอัปเกรดได้แล้วนะ ยังไม่ได้เหรอ อ๋อต้องหา ของมาเพื่อฟื้นฟูสร้างใหม่ก่อน เอาของเอาของก่อน อ่ะได้แล้ว ทีนี้ก็ต้องมา อัพไอ้คลังสินค้าเมื่อกี้ต่อ <laughs> เอากดผิด ยังไง ยังไม่ได้เหรอต้องหาลูกกระสุนให้ครบนะ สามสิบสองจุดศูนย์ เค โอ้เยอะอะ กว่าจะครบอีกนาน โอเคเราก็ต้องเก็บทรัพยากรอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะเพื่อจะปลด quest นะครับ ว่าแต่ตรงนี้คืออะไรยึดได้ใช่ไหม ได้ สิบสี่จุดหนึ่ง แล้วเอ้ยซัดมัน เออเอาของมา ปล้นไปเรื่อยๆ เกือบครบแล้ว นี่ไงเลยตรงนี้แก๊งหนึ่ง เออได้มาแล้ว อ๋อนี่ไง สร้างใหม่ได้แล้วคลังสินค้าของเรา เรียบร้อย ต่อไปก็ไปอัพวิลล่า อัปเกรดศูนย์วิอ่า ระหว่างที่วิลล่ากำลังอัปเกรดนะ เราก็มารีสาวเหมือนเดิมเซรีน่า ผู้ดูแล <laughs> อ้าวเป็นไรอ่ะ ลงไปนอนซะแล้ว โอ้ปลดล็อกขับส่วนตัวนะครับ โอ้โหมีซีนแบบนี้ด้วย <laughs> อ่ะเรากดข้ามแล้วกันนะ <laughs> เพราะว่า เดี๋ยวติดอะไรไม่รู้ <laughs> โอเคนะครับอ่าตรงนี้ก็จะ เป็นแบบ
Who's there?
ด่านสำคัญสำคัญเออ โอเคเราไปทำ quest กันต่อนะ อ่าเก็บรวบรวมมาแล้วเรียบร้อย ต่อไปก็ต้องไป โจมตีบริษัทรับเหมานะครับส่วน อะไรนะสนทนากับเซรีน่านี่เดี๋ยวเอาไว้เล่นส่วนตัว ภายหลัง <laughs> โอเค โจมตีบริษัทรับเหมาก่อน บุกกันเลย ไม่แน่ เรียบร้อย โอ้ตรงนี้ยังมีอีกเหรอ คือต้องจัดการสองจุดใช่ไหม ได้ ใครกล้ายุ่งกับเรา สอยมันซะ มีอีกเหรอ เก็บหมูราชาแห่งเซรอสนี่แน่ โอ้ตรงนี้มีพวกรถที่แบบเราสามารถมาฟาร์มได้ด้วยนะ
Barely a scratch.
อ่านี่ไงมุ่งโจมตีนะครับในนี้ก็จะมี ตัวเนี้ยพยาบาล ต้องเอามาเข้า อะไรนะขับพิเศษขับลับ <laughs> ปาลุย เป้าหมายเพื่อเป็นแก๊งที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ต้องจัดการไอ้พวกแมงป่องด้วย อันติไม่มาสักทีเนี่ยอันนี้ฮิวใหญ่เลยเฮ้ยต้องเอาเข้าทีมแล้วตัวฮิว อ๋อมีเตะด้วย <laughs> นี่เนี่ยอันติไปซะ เอ้ามันมีอีกตัวหนึ่ง โอ้แถมมีพี่บึกด้วย โอ้นี่คือ skill ของ ตัวนี้ใช่ไหม จัดการครับ
Yeah,
โอ้โห เสือดาวจู่โจมโคตรโหดอ่ะ อ่าเรียบร้อยชนะสบายๆ ผ่านมาอีกหนึ่ง quest นะครับ มายึดเอาเป็นของเราซะ ส่งพี่จีไปจัดการ อ๋อต้องทำให้ครบก่อนเหรอ ต้องจบบทที่สองให้ได้ก่อนนะครับแล้วก็จะยึดพื้นที่ไปเรื่อยๆอ่าลักษณะเกมก็คือการบริหารแก๊งนะครับแล้วก็สร้างคลับเฮาส์ของเรา <laughs> ตรงนี้นะแล้วก็พัฒนาแก๊งของเรานะครับ อ่าโอเคครับก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เราจบไว้เท่านี้ก่อนละกันหากใครที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ช่องผมไว้นะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะเอาเกมมือถือน่าเล่นน่าเล่นมาแนะนำอีกนะครับก็สำหรับเกมนี้สามารถดาวน์โหลดได้ในสโตร์ไทยเลยนะครับมีภาษาไทยด้วยเล่นง่ายเล่นสบายเพลินๆนะครับโอเควันนี้ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ